สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ หน้าไม้ขนาดกลาง ชื่อหน้าไม้รุ่นว่า P1 นะครับ จากร้านนี้ครับ Signal Sport นะครับผม เพิ่งจะได้มาเลยครับ สดๆร้อนๆ ได้ลองเล่นแล้วครับ 1 วันเมื่อวานนี้ก็คือลองเล่นซะจน ลูกแตกครับ ยิงพลาดบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าเนี่ยลูกที่แถมมา 3 ลูก แตกไป 3 อันนี้ก็เหลือแค่ลูกนี้ลูกเดียวแล้ว ลูกอื่นหายไปไหนหมดแล้วไม่รู้ แตกด้วยพังด้วยหักด้วย สเปคของมันนะครับ มีคร่าวๆอยู่ประมาณนี้ เป็นหน้าไม้ขนาดกลางครับ หน้าไม้ขนาดเล็ก เล็กจิ๋ว เล็กแต่แรง ต้องบอกเลย นี่ครับ อันนี้ผมทำไว้สำหรับไว้ต่อห้อยห้อยคอ ง่ายขึ้นง่ายสะดวก เล็กเล็กขนาดไหน เดี๋ยวผมวัดให้ดูแป๊บ ความกว้างปีกนะครับ 17 นิ้ว จากหัวถึงท้าย 20 นิ้วครับ เล็กๆเบาๆกระทัดรัด สมมติว่านี่ ผมทำเป็นสายคล้องคอ ขึ้น นี่พกได้ เล็งได้ สบายๆ สะดวกดี กดไว นี่ครับ สวยครับ เป็นเนื้องานไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรบ้าง ผมเรียกไม่ถูกหรอก เราเล่นอย่างเดียว แต่ก็ดูแข็งแรงทนทานครับ ใส่กิฟมือได้ ตัวนี้เวลาขึ้นก็คือปลดตัวนี้ท้ายหัก ออกแรงนิดนึงครับ ผมทำลูกซ้อมไว้ ก็คือเอาตัวธนูเก่าๆนั่นแหละมาตัด แล้วก็ฝนปลายเอาเองให้มันแหลมๆนิดเดียวพอ เพราะว่าเรายิงกองกระดาษ ยังไงก็ทะลุ ที่ทำเพราะว่าไม่ใช่หรอกครับ ลูกที่แถมมาไปหมดแล้ว พังหมดแล้ว แรงจัด นี่ครับ ขึ้นลำง่าย แรง ที่เขาเคลมมาเท่าไหร่อะ80 ปอนด์ไหม ใช่ ตัวนี้ และจริงๆ จุดประสงค์ตัวนี้ครับ ตั้งใจว่าเอามายิงเล่น แล้วก็พกพาง่ายๆ เผื่อเวลาแบบเราไปไหนแล้วแบบ หรือว่าเจอปลา เจออะไรเงี้ยว่าอยากไปยิงปลาครับพูดง่ายๆ ตอนนี้ช่วงนี้หน้าน้ำด้วย นี่ครับ วิธีการติดตั้งรอกยิงปลาของผมนะ แล้วแต่ผมเห็นหลายคนก็คือเอาแค่ตัวรอกอะครับ มาล็อกกับ cable tie เลย ก็คือง่ายดี แต่แบบเนี้ยผมว่าง่ายกว่า ง่ายกว่าตรงที่ว่าเราสามารถถอดได้ ถ้าเราไม่ใช้มัน ก็เอาขาจับรางจับกล้องนะครับ มาจับรางไว้ก่อน นี่ จับรางไว้แบบนี้ ชัดไหมเอ่ย แล้วก็ เอา รอกนะครับ ปกติแล้ว อันนี้ผมใส่อะไรเดี๋ยวผมถอดออกให้ดูก่อน ก็เอาของ เก่าครับคันเบ็ดเก่าๆที่เราไม่ใช้แล้วอะ ตัดเลยตัดหัวตัดท้าย แล้วก็เหลือตรงนี้ไว้หน่อยหนึ่งไว้สำหรับ พันผ้าเทปพันผ้าเทปเสร็จปุ๊บ หุ้มด้วยท่อหดก็คือความหนาก็คือกะเอาให้มันแบบว่า เข้ารูเนี้ย เข้ารูไปแล้วมันแบบแน่นมันฟิตพอดีมันจะไม่ สามารถดึงได้ถอดออกได้ถ้าเราไม่ใช้เราก็ถอดออก ถ้าเราจะใช้งานเราก็แค่เสียบหรือไม่สมมติถ้าแบบ ยิงปลาโดนหรืออะไรเงี้ยเราสามารถแยกออกได้เลย ก็มาม้วนมาหมุนเอากับรอกเอาอย่างเดียวได้ เนี่ยวิธีการใส่ ก็คือรอกใส่ เข้าไปแล้วก็หมุนเหมือนใส่ตัวเบ็ดตกปลาเนี่ยแหละครับ ง่ายๆ อันนี้มันก็อยู่ที่วิธีการของแต่ละคนครับ แล้วก็เสียบเข้าไป แค่นี้ก็แน่นแล้ว ไม่มีหลุด มันอยู่ที่ว่า จะแปลงใส่ยังไงบางคนก็เอานี่ครับตัวรอกมาวางตรงนี้เลย เพราะมันมีรูอยู่แล้วสายเคเบิลไทรัด แต่ผมไม่ทำเพราะว่าผมมองว่ามันไม่รู้จะไปจับตรงนี้มันยังมีพื้นที่ให้จับ นะครับ เรายังมีมือไว้จับเพื่อเพิ่มความแม่นยำเพิ่มความกระชับมือ ง่ายดีลูกดอก ใส่ยิงปลา ผมใช้วิธีการเจาะ ข้าง มองไม่เห็นหรออันนี้เจาะข้างเอาแต่จะทำเป็นห่วงตอนแรกทำไปแล้วแหละแต่เมื่อวานลองเทปไปแล้วขาด ไม่ใช่ลูกดอกไม่ใช่เชือกขาดลูกดอกอะไปโดน หินโดนปูนสักอย่างนึงแหละ แตกขาดมาเลย พัง ก็เลยทำตัวใหม่ตัวนี้แต่ยังไม่ได้ลองใส่ ง่ายดีครับ ก็เสียบเข้าไป แล้วก็ยิงปลาได้ ขึ้นลำง่ายครับ ตัวเล็กกระทัดรัดดีชอบ เอาลูกซ้อมดีกว่า ทำลูกซ้อมไปเล่นอันนี้เป็นเหล็กเปล่ายังไม่ได้ทำไม่เสร็จ ขึ้นลำแล้ว กดเซฟ เล็งไปที่เป้า ทะลุ สักนัดนะครับ ขึ้นลำง่าย ตัวเล็กแรงพกพาสะดวกดี ใครอยากจะเอามาติดสายคล้องคอ สบายๆครับเบาๆเลย ติดรอกก็อย่างที่บอกครับ วิธีนี้เลย ง่ายดี ถ้าไม่ใช้ถอดออก เจ็บนิ้ว หมุนซะแน่นเลย แล้วก็วิธีการดูแลรักษา ทางร้านแถมมานี่มาให้ผม2หลอด ตัวแว็ก ก็ทาครับ ทาตรงที่สัมผัส ผมทาตรงนี้ด้วย ทาตามรางด้วย ไม่รู้อะเพราะว่าไม่รู้มันต้องทาตรงไหนบ้าง แต่อะไรก็ได้ที่มันสัมผัสกับสายเนี่ย ผมทาหมด ก็เล่นมันก็ดูแลมัน มันจะได้อยู่กับเราไปนานๆครับ แต่ผมแจ้งถามทางร้านแล้วทางร้านบอกว่า มีอะไรดูแลตลอดครับ ไม่ต้องห่วง ถ้ามันขาด แต่ว่าถ้าเราดูแลดีครับ มันก็อยู่กับเราได้นาน อะไหล่เล็กๆนี้ไม่น่าจะแพงด้วย ไม่ อันนี้ผมไม่ได้ถามราคานะ ว่าราคาเท่าไหร่ ว่าถ้าสายเส้นเนี้ยเท่าไหร่ แต่ถ้าใครสนใจนะครับ ลองติดต่อที่ร้านดูได้เลย ผมไม่ได้ขายนะ ผมไม่ได้เอานำเข้ามาขาย นี่จากร้านนี้เลยครับ Signal Sport เรียบร้อยครับ ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม